เอาแหละ
If they think I'm
เอาแหละสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนี่ก็พบกับช่องเติ้ล
I'll
family กันอีกแล้ว วันนี้เราจะมาใช้ชุดคน วันนี้เราจะมานะครับ อันนี้เสียงน้องคนเล็กเหรอเราจะมาใช้ชุดคนกักเราจะมาใช้ชุดกักกากไปเล่นกัน ไปเริ่มเล่นกัน ได้เลยครับ มาเริ่มเล่นกันได้เลยครับ ไปกันเถอะ เริ่มได้ ตอนนี้นะครับ
สวัสดีครับผม
มาเริ่มเริ่มเกมแล้วครับ
เป็นไก่
เราจะแต่งเป็นคนกลางนะครับ ว่าใครจะด่าเราไหมด่าด่าไหมตอนแรกเราเราเราจะเล่นแบบคนกาก
ให้แค่นี้แหละพอเดียว
เล่นแบบคนกากๆนะครับ
หัดเล่นเลยค่ะ ตา
ไปตรงนั้น
จะไปไหนล่ะ
นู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 
เล่นแบบคนกากๆนะครับ
ไม่ แค่สี่เลยก่อนนะคนนั่งล่าง
พี่ไม่ยิงแล้วเหรอพี่
ฮะกระสุนหมด
เฮ้ย เอ้ยพี่เป็นสัตว์ประหลาด
มาแล้วมาได้แล้ว เออ
นั่งทำไมคนนั้นบอกบอก
ยิงแม่งเลย
ใครจะยิงตาย
มาแล้วครับ เริ่มเริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆแล้ว
เฮ้ยคนหายไปไหนหมดแล้วนะ
มาครับ มาแล้ว
แล้วหนูหลับไปแล้ว เก็บนม นมหกแล้วเก็บนมดีๆเก็บนมขึ้น
เออ
เก็บ
อืมไม่มีที่
ยาย
เราจะเริ่มจากกากไปเก่ง
อ่ะ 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 ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะรู้เรื่องไม่ได้
เริ่มจากกากไปเก่งนะครับ
เชื่อป่ะ
ใครอยากเล่น snipe
ดู
ใครอยากเล่น sniper เก่งเก่งๆนะ
พอเที่ยงนะ
มาฝึก ในมาฝึกกับผมก็ได้
นอนนะ
เออ
เพราะว่าไอ้หมูมันบอกว่ามันมันไม่ต้องทำอะไรกลางคืนนะก้าน
อ่ะฮะ
มันไม่เข้าไปหรอกมันกลัวกูว่ามันมันมันนอนที่ก็ไม่รู้
เรา
ทำไมคิดว่าพี่โป
เรามาเล่นกันเลย
รถติด
ป๊อป
ทำอะไร
ทำไมคิดว่าพี่เป็น
ฮะ
ทำไม
โอ้โหทุกคน ใครเคยเล่นด่านนี้คอมเมนต์มาเลยครับ
ทำอะไร
ใครเคยเล่นมาครับ
ว่าพี่
มาเล่นกับผมก็ได้ ชื่อ
ฝีมือล้วนๆครับ
เออนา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 โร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 
นี่พี่ยังจะเป็นพวกไม้อยู่อีกเหรอ
อุ้ยอุ้ย
ออกแล้ว
อืม
อ่ะ
อืม
ว่าแต่ว่า
เอ้ย
เอ็มฟายครับ
ท่านผู้ชมทุกท่านผมตายอีกแล้วครับท่าน
อะไรครับเนี่ย
ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
เออ
คอมเมนต์นะครับว่า
ฮะ
ทุกคนเนี่ยอยู่แรงไหนกัน
ถามจริง
นั่นเอง
พี่หนูไม่เล่นแล้วเนี่ย
เรื่องกับตันขา
ใครอยู่แรงไหนนะครับพูดมาได้เลย
อะไรอ่ะ เที่สตรีม ที่สตรีมเกม
ใครอยู่แรงไหนนะพูดมาได้เลย
เรียนละนี่ดูเฉยอ่ะ
ทุกคนพูดเลย
เอา
เมื่อกี้ไม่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 เห็น
เอา
งั้นเราจะอ้อม
ไม่ได้ ยังไม่อยากยิงแล้ว
เราจะเริ่มจากคนกากไปก่อนนะครับ
นะ อะ ฮะ เออ
มาดูก่อนว่ามันเป็นบ้าง
อันนี้ใครกับเนี่ย
อีตาหน้าน้ำออกอย่าง
ยิงไม่ทันตายไปเลย
ตาไป
เออทุกคน
เอ้ยเจ็บปะเนี่ยเจ็บปะเนี่ย
ตูอีกเลย ทุกคน
เฮ้ยทำไมจุ๊บ
ไอ้มีคนมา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 
โอ้ยกูจะหลบ
เรื่องกับตันขาหรือเปล่า
ยิงผีอะไร วิ่งกระโดด อี ยิงมาสิ ยิงตายสิ
ช่อนเร็ว
จะได้
ช่อนเร็ว
ถ้ากูยังไม่ได้ไอ้นี่ลงหรอ
นั่นไงโดนยิงไปสองดอก
นี่มันทำไม่ยั้งหนึ่งลายเป็นหน้าเนี่ย
ร้องไห้อีกแล้วเหรอ
ศูนย์เก้าสี่
นักรบระวังด้วยนักรบ
เก้าสี่ห้า
นักรบระวังด้วยนะนักรบ
เจ็ดหกสาม
นักรบก็ทีมเหมือนกันนะเนี่ย
เออ
ทีนั้นตั้งมันกูค่ายมันนอนไม่เบิดให้มันเลย
ช่อนเร็ว
ยังไม่ทันเดินไปไหนตายแล้ว
ครับ มีคนอยู่ข้างล่างอ่ะนนท์ที่เห็นนะอย่าคิดว่าไม่เห็น
อืม วิ่ง ฮะ
ไม่ต้องมาหาครับ
เออฮะไหน รอตายแล้ว ยิงมาเลยอยากตายแล้ว ยิงเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ยิงเลย
น้องมาดิน้อง
พี่เราอยู่ที่ไหนใครยิงไปเลย
ไม่เห็นอีก
ยิงเลย
เอ็งไม่รู้เรื่อง
อ๋ออย่าพูดเลยนะ
โอ้โหทุกคนเขาบุกมารัวๆเลยครั้งนี้
จัดเลย จัดตอรี่จัดตอรี่
หืม หืม
ไม่ขอใจตัวต้องก่อน ไม่ได้
อื้อหือ
เออใครยิงวะ
อู้ตายเยอะ ทุกคนทุกคน
ยิงเลย
ไม่ช่วยเพื่อนก่อน
เคยเล่นเกมนี้บ้างครับ
ตาย
อยู่แรงไหนคอมเมนต์มาเลยครับ
ช่วยเพื่อน
ขอยิงหน่อยก็แล้วกันนะ พี่ขอยิงกันหน่อยได้ไหม
ใครที่เพิ่งเข้ามาดูฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ
ขอยิงเออพูดไม่ทันขาดคำไงแล้ว
ชนะแล้วครับทุกคน
ชื่ออะไรชื่ออะไรแดดอะไร
ชนะแล้วครับ
พี่ฟ้าใส
ชื่ออะไร
แต่ตัวกาก
ไอ้ไอ้จริงดีกว่าจะพี่ลืม
พี่เล่นด้วยพี่อะไรเอด้า โอ้ยแต่พี่ชื่ออะไรก่อนนะ
งั้นขอจบเพียงเท่านี้บ๊ายบายเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่
เต เตเตโอนให้วีมวีมโอนให้เต
จุกกูบ๊ายบายเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะครับ